การนั่งขัดสมาธิ ให้ทำตามแบบพระพุทธรูป ค่อยๆหลับตาลง เอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย วางมือทั้งสองไว้บนตัก ตั้งกายให้ตรง ดำรงจิตให้มั่น แล้วระลึกถึงพระพุทธรูปที่เรากราบไหว้อยู่เป็นประจำ ศีรษะอย่าให้ก้มหรือเงยนัก อย่าให้เอียงซ้ายหรือเอียงขวา ไม่กดหรือเกร็งอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่ง อันเป็นการบังคับให้ลำบาก ปล่อยวางจิตใต้สำนึก และอวัยวะทุกส่วนให้เป็นไปตามปกติ ดวงตาปิดสนิท ไม่เกร็งจนเกินไป แล้วสูดลมหายใจเข้าลึกๆ จากนั้นให้ระลึกในใจถึงพระรัตนตรัย พุทโธ ธัมโม สังโฆ พุทโธ ธัมโม สังโฆ พุทโธ ธัมโม สังโฆ ให้เรานึกคำบริกรรมภาวนา โดยกำหนดเพียงบทเดียวติดต่อกัน หายใจเข้า ภาวนาว่าพุทหายใจออก ภาวนาว่าโธ พุทโธ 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 สืบเนื่องกันไปด้วยความมีสติ และพยายามทำความรู้สึกตัว อย่าให้จิตเผลอตัวไปสู่อารมณ์อื่น หรือถ้าเราเผลอสติไป ให้รีบดึงสติกลับมา นึกถึงคำว่า พุทโธ พุทโธ พุท โธ